ก็สวัสดีครับผมช่องจ่าแตงนะครับพามาเที่ยวงาน Paradise Fest ครั้งที่ 7 จริงๆงานนี้เขาก็จัดมาแบบค่อนข้างหลายครั้งแล้วนะ จัดมาแต่ละครั้งเนี่ยความยิ่งใหญ่ก็จะน่าจะแบบยิ่งใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเวทีใหญ่ๆขึ้นเรื่อยๆวงที่มาเล่นก็ดังๆทั้งนั้นเลยถ้างั้นเดี๋ยววันนี้เราพาเดินชมงานแล้วกันว่ามีอะไรบ้างเห็นเขาบอกว่ามีอยู่2เวทีนะโอเคมา ตอนนี้ก็เป็นโซนนอกอาคารนะ คือมองไปเนี่ย <laughs> ทุกคน มีแต่สีดำ <laughs> ก็เลยว่า
มาสีดำกันหมดคุมโทนดำหมดเลยครับ
มีคำถามว่าชาว Rock เนี่ยใส่สีชมพู <laughs> สีขาวได้ไหม มันก็ไม่เคยใช่ป่ะ
สีชมพูไม่ได้ฮะ
ความเป็น Rock มันควรจะแบบดุ
ต้องสีดำ
ใช่ก็เป็นโซนอาหารเยอะแยะมากมายเลย โอเค ตรงนี้ก็เป็นโซนด้านนอก ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่สปอนเซอร์หลักของงานนะครับ เสื้อยืดยืดเป่า ต้องเรียกแบรนด์เขาดีนะยืดเป่า
ยืดหรือเปล่า
ก็มีมาขายเลย
ยืดหรือเปล่าพี่
ถ้าใครไม่รู้จักเลยภาพ จากที่ผมได้เคยสัมผัสมาเนี่ยผ้าเขาจะเป็นแบบใส่สบายสบายเพราะว่าผมเคยใช้จริงๆนี่มีแบบว่าเอาใจสาย Rock เลยนะ เป็นแบบว่าดีไซน์เป็น ฟอนต์ล็อกๆนะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ด้านนอกของงานก็เป็นอีกหนึ่งเวที อันนี้ก็เป็น stage ด้านนอกก็วงที่จะเล่นก็ประมาณนี้ แต่ที่เล่นอยู่เป็นในนี้เตรียมไว้ กลัวความขาว อย่างนี้ไปเที่ยวผู้หญิงไม่ได้นะเนี่ย ไม่ได้ครับ อันนี้ก็เป็นแถวที่จะเข้าไปที่ stage ที่อยู่ด้านในนะครับ stage ที่อยู่ด้านในก็จะแบบว่าติดแอร์นะครับ อันนี้คือสิ่งที่เขาห้ามนำเข้าไปนะครับ ก็คือบุหรี่ผมไปและซองนึงนะครับ
โดน
<laughs> ตอนแรกผมเข้าไป survey นะครับ ตอนแรกที่มาก็ไปแล้วนะครับ นี่ครับเป็นจุดตรวจ
ได้อีก ได้อีก ถ้าทุกคนพร้อมแล้วขอเสียง 1 2 1 2 3 ไป ลุกวิ่งไปอยากจะไปก็ต้องรอ
จ่าแตงทำอะไรครับ
ถ้าคุณชอบฟังเพลง
คอมันแห้ง
คุณจะฟังจบจากวันนี้ไปไม่ว่าคุณจะจำเราได้หรือไม่ไม่ว่าคุณจะรู้จักเราหรือเปล่าหรือจะ
อันนี้ก็เป็นบูธลีโอ เป็นบูธลีโอ ก็คืออะไรก็รู้แล้วไม่ต้องอธิบายนะ
ไม่ชอบเราไปเลยในวันนี้นะฮะ พวกเราจริงๆนะ
เขาก็มีมาขายในงานนี้ด้วยนะลีโออ่ะ
ถ้าผมอยากจะชวนทุกคนเล่นสนุกกับพวกเรานะฮะ
เรียบร้อย จ่าหน้าเป็นงั้นน่ะ ไม่ใช่สี่วง สี่กระป๋อง หลังจากที่เดินชมงานแล้วก็ดูวงดนตรีต่างๆ ก็เกิดไอเดียขึ้นมาว่าเฮ้ยไปถ่ายคนที่มางานดีกว่าเกี่ยวกับการแต่งตัวแล้วก็ดูวงอะไรอิทธิพลมาจากอะไรแล้วก็ วงดนตรีที่เขาจะมาฟังอ่ะ เป็นวงอะไรโอเคเดี๋ยวหาก่อน สวัสดีครับทุกคน ชื่ออะไรกันบ้างครับ
เปียค่ะชื่อกระต่ายค่ะ
เบียร์ กระต่าย
มินนี่ค่ะ
มินนี่ มินนี่ได้ข่าวไปลานลินบ่อย แต่ว่าอยากจะรู้แบบแนวการแต่งตัวเนี้ยเขาเรียกว่าอะไรแล้วก็
มีคิดว่าสไตล์ที่แต่งๆอ่ะคล้ายๆกันจะเป็น punk rock
punk rock
จริงๆเราจะมีหมุดที่คอมีเลสอะไรเงี้ยแต่ว่าหน้างานเขาถอน
เอายึดไปแล้ว
ใช่แล้วเพราะว่าแบบ
คือตอนนี้ขวัญโดนแก้ผ้าอยู่
ป้องกันตอนนี้คือรู้สึกโล่งมาก
ร็อก สไตล์ที่แต่งกันอยู่ก็คือแนว punk rock ซึ่งในเมืองไทยก็ยังแบบว่าวงแคบอยู่
punk rock ถ้าทางไทยอ่ะจะเจอเฉพาะแบบว่าเวลามาคอนเสิร์ตอ่ะมันจะเหมือนเจอเผ่าเดียวกันพวกเดียวกัน
ผมรู้จักอยู่คนหนึ่งพังเกลือ
อุ้ย
พังเกลือ
ได้นะ
โอเคแล้ววันนี้ Paradise Fest ครั้งที่ 7 มาดูวงอะไรเป็นพิเศษครับ
สำหรับชาว 90 อย่างเรา
อ่าฮะ
อีโบลา
อีโบล่าวงเดียวเลยเหรอ
จริงๆอ่ะ เรา มาดูทุกวงแต่ว่าจริงๆ สุดท้ายเราก็อยากมาดูเอโบลา
โอเควันนี้ขอบคุณมากกันครับเดี๋ยวไปเที่ยวลานลินกันหมด3คนเลยปะเนี่ย
ใช่เดี๋ยวไปต่อเลย
เฮ้ยเดี๋ยวไปเจอเลยเว้ยเพื่อน จ่าแตงใจเย็นจ่าแตงใจเย็นสวัสดีครับผม แหม เด่นมากเลยสองคนนี้เป็นสีสัน
เป็นปมฮะเป็นปม
มาดูวงอะไรเป็นพิเศษป่ะครับ
อีโบลาครับ
อีโบล่า
อีโบลาครับผม
เอ็ดดี้โอเวอร์เดอร์เล่นไปแล้วได้ดูทันไหม ทันครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในสีสันของงานวันนี้นะครับโอเควันนี้ขอบคุณมากครับทั้งสองคนขอบคุณที่เป็นสีสันให้กับงานวันนี้แล้วกันก็มาอยู่กับอีกสองสาวนะครับมากี่ครั้งแล้ว
มาครั้งแรก
ครั้งแรกเลยเหรอมาดูวงอะไรเป็นพิเศษวันนี้
อีโบลากล้วยไทย
คุยไทยอะไรนะ
กล้วย
อ๋อกล้วยโอเค วันนี้เราก็เห็นสไตล์การแต่งตัว มีแนวที่เรียกไหมอะไรเงี้ย
เขาก็ชอบเรียกสาวๆพังกันทั้งนั้นอะ
สาวพัง แล้วเราได้อิทธิพลของการแต่งตัวจากอะไร ฮะ จากพ่อแม่ทำไมอ่ะ
พ่อตอนเด็กพ่อแม่เขาแต่งแบบแนวนี้อยู่แล้วพ่อแม่อยู่วงนี้มาก่อน
อ๋อเป็นวงที่ชาว Rock ก่อน ก็เลยได้รับอิทธิพลมาจากครอบครัวแล้วเรารู้ไหมว่าการแต่งตัวนี้เขามีชื่อเรียกว่าอะไรแบบ
ปกติหนูแต่งพวก glam rock มากกว่า
glam rock
ที่ใส่เกงขาม้าใส่ส้นตึกอะพี่ให้นึกถึงวง Hard Boy พี่ Hard Boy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 
ขอบคุณน้องมากครับโอเคสวัสดีครับ
สาวแซ่บเลยครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
แต่งตัวได้โดดเด่นมากเลยวันนี้อยากจะทราบเลยว่าการแต่งตัวอันนี้มีชื่อเรียกว่าแนวอะไรอะไรอย่างนี้ไหมแล้วเดี๋ยว
คือส่วนตัวผมเป็นคนที่แบบว่าหยิบอะไรที่มัน match กับตัวเองได้แล้วก็เอามาผสมรวมกันอะไรเงี้ยคืออย่างกระโปรงเนี่ยผมมองว่าเอ้ยใครๆก็ใส่ได้ใช่คือผมว่ามันหมดยุคที่ว่าจะมา blend เรื่องเพศกันแล้วอ่ะคือมันอยู่ที่ตัวเราว่าเราจะหยิบอะไรมาใส่ อย่างวันดีคืนดีผมหยิบชุดเดรสมาใส่เงี้ยอย่างเงี้ยได้เพราะว่าแฟชั่นมันไม่จำกัดเพศ
ใช่
ไม่จำกัดเพศ
แต่ว่าก็เคยเห็นอันนี้ในประเทศญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นยุโรปอเมริกามีหมดคือเป็นเรื่องปกติ
ญี่ปุ่น ปกติ เดี๋ยวมาถาม พี่ผู้หญิงมากดีกว่า จุดเด่นมากเลยนะขออนุญาตนะคือ โกนผมเนี่ยก็ถือว่าเป็นหนึ่งในแฟชั่นป่ะ
ตอนที่แบบว่าโกนผมตอนแรกอ่ะก็คือแบบเราไม่ได้แบบว่า เหมือนตอนนั้นมันจะเป็นประจวบเหมาะกับตอนที่แบบว่าเราอกหักตอนแรกแบบ อกหักหรอตรอมใจหรอถึงแบบโกนผมแต่คือเอาจริงๆแล้วมันไม่ใช่นะคะก็ตัดทุกทรงแล้วอะแต่คือแบบเรายังไม่เคยตัด skinhead เลยอะก็เลยแบบว่าลองดูว่าแบบว่าเฮ้ยแม่งโอเคป่ะวะอะไรอย่างเงี้ย
แล้วครอบครัวว่าไงบ้างหรือสนับสนุน
อย่างแม่ตอนแรกคือแบบแม่จะแบบว่าโกรธมากที่แบบอุ้ยทำไมถึงแบบว่าเราไปถ่ายผมอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
แม่เราก็คือแบบว่าทำไมถึงแบบทำแบบนี้ผู้หญิงก็ควรที่จะมีผมไหมแต่คืออย่างเราอ่ะเราจะมองว่าผู้หญิงอ่ะ มันไม่ได้สวยแค่แบบว่าเราผมยาวหรือผมสั้น
อ่ะฮะ
เราจะโกนหัวหรืออะไรเงี้ยเราสวยในมุมของเราอยู่แล้วค่ะทุกคนมีมุมสวยในมุมของเราไม่ต้องไปแคร์ใครเลยไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่หรือใครอะไรเงี้ยเราอยู่
เคสดีมาก เคสดีมาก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 โอเคครับตอนนี้เราก็มาอยู่กับ น้องทั้ง3คนนะครับเรามาดูวงอะไรกันอีโบล่า
อีโบล่าพี่อะดรีนาลีน
กับอะเนลีนนะสองวงแล้วเราอะ
กล้วยไทยแมทเพอีโบล่า
กล้วยไทยแมทพระบิดอีโบล่า
ตั้งใจมาดูอีโบล่าครับ
เราดูอีโบล่าใช่ไหมเดี๋ยวไปรอดูพร้อมกัน เดี๋ยววันนี้ขอบคุณน้องๆมากขอบคุณมากครับ โอเคครับ วันนี้เราก็พาชมงาน ชม คนที่มางานว่ามีการแต่งตัวมี วงอะไรเป็นไอดอลหรือว่าวงอะไรที่มาฟังกันหมดแล้วนะครับ ก็วันนี้ช่องจ่าแตงก็ขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับโอเคก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับงาน Paradisefest ครั้งที่ 7 นี้นะครับ ก็ ปีหน้า รับรองว่าจัดยิ่งใหญ่กว่านี้แน่นอนนะครับ ปีนี้ก็คือจากที่สัมพันธ์มาก็คือยิ่งใหญ่ขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆดูยังไงช่องจ่าแตงก็ขอฝากคลิปนี้ไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยแล้วกัน โอเค วันนี้ลากันไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ